ปัญหาทางใจ มีทางแก้ไข จะเครียดจะเหงาจะเศร้าหรืออ่อนล้าสับสนวุ่นวายมากมายปัญหา มีทุกข์ทนใจ ระบายออกมา ชีวิตมีค่า แวะมาเติมวัคซีนใจ
แม้ว่าจะผ่านมากว่า สอง ปีแล้วนะคะ ที่เด็กๆต้องเรียนออนไลน์ และไม่ต้องไปโรงเรียนค่ะ แต่ความเครียดสะสมของเด็กๆที่เรียนออนไลน์นั้น เป็นความเครียดที่ยังคงอยู่ที่หลายคนในสังคมอาจจะมองไม่เห็นนะคะ วันนี้รายการของเราได้รับเกียรติจากแพทย์หญิงมัทุรดาสุวรรณโพท่านผู้อำนวยการสถาบันราชานุกูล จะมาไขข้อข้องใจทำยังไงเด็กถึงจะไม่เครียดถ้าต้องเรียนออนไลน์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะแหมวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาร่วมรายการกับเราค่ะ ก่อนอื่นต้องถามคุณหมอก่อนเลย มีลูกด้วยใช่ไหม
มีลูกสิคะเรียน
ลูกเรียนออนไลน์หรือเปล่า
สองปีเลยค่ะ
เครียดไหมคะ
คุณแม่ต้องเครียดแน่ๆนะคะ เพราะว่ามีความคาดหวังนะคะว่าเรียนออนไลน์กับ onsite เนี่ย onsite มันน่าจะดีกว่า เนื่องจากว่าเด็กๆเนี่ยเขาก็ต้องการสังคมนะคะ แล้วก็ลูกเองก็บ่นค่ะ ว่าเวลามีการบ้านแล้วเนี่ยแล้วการบ้านมันเยอะมาก ไม่รู้จะถามใครมาถามคุณแม่คุณแม่ก็บอกไปถามอากูสิลูก
อืมทุกทุกคนก็มีภาระหมดนะคะ
นะคะ ใช่
ก็เด็กก็ไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนที่โรงเรียนด้วย
อืม
ถามนิดนึงค่ะ เมื่อกี้ถามเรื่องส่วนตัวแล้ว สถานการณ์ภาพรวมของประเทศเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เด็กๆเรียนออนไลน์ความเครียดเป็นยังไงบ้างคะ
มีการสำรวจของกรมสุขภาพจิตนะคะ แล้วก็พบว่าเด็กๆเองเนี่ยมีความเครียดนะคะ ที่สูงกว่าผู้ใหญ่ด้วยซ้ำนะคะ ถึง
อืม
สามเท่าเลยนะคะ อันนี้เราทำเรื่องของ mental health check in นะคะ วัดใจของเด็กเอง เด็กมีความรู้สึกเบื่อที่จะต้องอยู่บ้านนะคะ
อืม
แล้วก็มีความรู้สึกว่าหงุดหงิด คือปกติเด็กมันต้องออกไปมีกิจกรรมนะคะ ทีเนี้ยโดนเหมือนกักตัวอยู่ตลอดเวลา ขณะที่พ่อแม่เนี่ยก็สามารถที่จะไปโรงเรียนได้ บางวันก็ work from home แต่เด็กๆเองเนี่ยเลือกนะคะ
อ๋อ
โรงเรียนก็เลือกที่จะบอกว่าให้อยู่ที่บ้านนะคะค่ะ
ทีนี้ถามนิดนึงค่ะ เด็กที่มีปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเด็กวัยไหนคะ เด็กโตหรือว่าเด็กเล็ก
ต้องบอกว่าเด็กที่อยู่ในช่วงของคาบเกี่ยวค่ะ อย่างเช่นกำลังจะเลื่อนชั้นนะคะ จากป หก ไปถึงม หนึ่ง นะคะม สาม ไปม สี่ นะคะ แล้วก็ที่เครียดที่สุดเลยก็คือเด็กที่อยู่มหาลัย ปีสุดท้ายเนี่ยค่ะ ที่ต้องเปลี่ยนจากสถานะของตัวเองที่เป็นนักศึกษา กลายเป็นคนที่แบบว่าต้องไปหางานทำ
จะต้องออกไปใช้ชีวิต
ใช่ค่ะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นว่าเด็กที่อยู่ในช่วงรอยต่อเหล่านี้ค่ะจะมีความเครียดที่สูงกว่าเด็กทั่วไปนะคะ
ถามคุณหมอนิดนึงค่ะเมื่อสักครู่คุณหมอพูดว่าเด็กก็เครียดทีนี้บางทีพ่อแม่ก็ไม่เข้าใจนะดูยังไงว่าเด็กเครียด
อืม คุณพ่อคุณแม่ต้องจับสังเกตอาการค่ะว่าเด็กๆเองเนี่ยการกินการนอนเขาผิดปกติไปไหมนะคะเด็กๆเองที่เคยร่าเริงนะคะถ้าสมมติว่าเริ่มบอกว่ามีบ่นมีอะไรมากขึ้นตรงนี้ต้องจับสังเกตให้ได้นะคะพฤติกรรมอาจจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ถ้าเมื่อสังเกตได้ปุ๊บค่ะต้องเข้าไปแทรกแซงแทรกแซงของหมอหมายถึงว่าต้องเข้าไปพูดคุยว่าเกิดอะไรขึ้นลูกนะคะแล้วก็รอจังหวะนะคะให้ลูกเนี่ยมาระบายกับเรารวมถึงว่ากิจกรรมอะไรบางอย่างที่เคยทำที่โรงเรียนคุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องเป็นคุณครูเองนะคะหรือมีกิจกรรมที่ทำร่วมกันเพื่อทดแทนกิจกรรมที่อยู่ในโรงเรียนด้วยซึ่งตรงนี้กิจกรรมตรงนี้ก็ทำให้คุณพ่อคุณแม่คลายเครียดด้วยเช่นกันค่ะ
เรียกว่าเรียกว่าพ่อแม่เองก็ต้องทำกิจกรรม New Normal ด้วยนะคะชีวิตใหม่จริงๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกเล็กค่ะจะรู้สึกว่าความเครียดของเราเองเนี่ยมันส่งผ่านไปถึงลูกๆเองได้ด้วยก็ต้องคอยระวังเรื่องของสุขภาพจิตตัวเองด้วยค่ะ
ทีนี้ถามคุณหมอนิดนึงค่ะกรณีระดับของความเครียดอะค่ะ
ค่ะ
ถ้าแก้ไขได้ด้วยด้วยทางออกอย่างที่คุณหมอแนะนำเนี่ยก็อาจจะไม่มีปัญหา
อืม อืม ค่ะ
มีไหมคะที่กรณีเด็กเครียดมากๆเครียดจนกระทั่งอาจจะเกิดภาวะซึมเศร้า
ค่ะ
ก้าวร้าวรุนแรงพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงเนี่ยมีอยู่บ้างไหมคะ
ค่ะ ตอนนี้มีแน่นอนค่ะอย่างเช่นเด็กๆหลายๆคนเนี่ยช่วงที่เรียนออนไลน์แรกๆอุปกรณ์ก็อาจจะไม่มีไม่พร้อมนะคะหรือว่าสัญญาณต้องใช้สัญญาณ ไวไฟ ต่างๆนะคะ
อืม
เด็กๆเองเครียดแล้วก็ต้องการซื้อของมาเพิ่มนะคะซึ่งเราอาจจะเห็นในข่าวว่าเด็กๆเองเนี่ยมีทำร้ายตัวเองบ้างนะคะมีมีบางครั้งเนี่ยก็บอกว่าเกิดเหตุที่น่าสลดใจคือทำร้ายจนกระทั่งฆ่าตัวตายสำเร็จก็มีอยู่บ้างนะคะ
โอ้
ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าคุณพ่อคุณแม่เห็นแล้วนะคะก็สามารถที่จะยกหูโทรศัพท์สายด่วนสุขภาพจิตหนึ่งสามสองสามปรึกษานักจิตวิทยาได้ค่ะเขาก็จะให้คำแนะนำว่าเราจะจับสังเกตอาการอย่างไรรวมถึงแนะนำเรื่องของการส่งต่อไปถึงโรงพยาบาลใกล้ๆด้วยค่ะ
มีตัวเลขบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเด็กบางส่วนเนี่ยเครียดถึงขนาดที่ว่าครูให้เรียนออนไลน์ก็ไม่เรียนประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่เข้าเรียนเลยแล้วก็เกิดปัญหาค่อนข้างมากนะคะตรงนี้เราจะทำยังไงให้ลูกกลับไปเรียนออนไลน์
อืม ต้องบอกว่าคุณพ่อคุณแม่มีบทบาทสำคัญค่ะในการทำเป็นตัวอย่างอย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่หลายๆคนเนี่ย work from home นะคะก็ต้องทำให้เห็นว่าความรับผิดชอบตรงนี้เนี่ยมันทำให้เอ่อเราอะสามารถมีเงินกลับมาได้แล้วลูกๆเองก็สามารถทำตรงนี้ได้ การให้กำลังใจการเชียร์ค่ะการให้รางวัลลูกๆเองเนี่ยก็สามารถที่จะทำพฤติกรรมที่เขาไม่ชอบได้นะคะแล้วก็มีเวลาพักผ่อนนะคะเสาร์อาทิตย์แน่นอนหมอว่าเป็นเวลาที่คุณครูเขาไม่สอนอยู่แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ใช้จังหวะเวลานั่นแหละค่ะในการที่จะทำให้ลูกๆผ่อนคลายลงบ้างนะคะอย่าปล่อยเวลาที่เป็นเวลาว่างให้ทิ้งไปค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นเวลาทองของลูกๆกับคุณพ่อคุณแม่นะคะจริงๆข้อดีของโควิดมันมีอยู่อย่างหนึ่งนะคะคือการได้อยู่ร่วมกันได้ทบทวนกันนะคะหมอมีตัวอย่างเคสนะคะซึ่งเจ็บป่วยด้วยโรคโควิดเนี่ยแหละค่ะแต่เรารับมาอยู่ทั้งครอบครัวเขาก็เขียนบอกว่าขอบคุณทางโรงพยาบาลสนามที่ให้เขามีการทบทวนอยู่ด้วยกันนะคะบางครั้งการเขียนการเล่านะคะเรามีบันทึกให้บันทึกค่ะว่าวันนี้เขารู้สึกอะไรยังไงการแลกเปลี่ยนความรู้สึกกันนะคะ
ค่ะ อืม อืม
โอกาสของการที่อยู่ร่วมกันตรงนี้ค่ะทำให้เรารู้ว่าลูกคิดอะไรคุณพ่อคุณแม่คิดอะไรแล้วมีการวางแผนร่วมกัน
คือเป็นสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนเลย
เพราะว่าทุกคนก็บอกมีเวลาไปให้คนอื่นซะค่อนข้างเยอะลูกก็ต้องมีเวลาให้กับเพื่อนข้างนอกเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาในการทบทวนกันนะคะก็ถือโอกาสที่อยู่ในร่วมกันโดยเฉพาะช่วงที่ไม่มีเวลาเรียนตรงนี้ค่ะในการพูดคุยกันแล้วก็อย่าลืมหมั่นถามลูกเสมอค่ะทุกๆวันที่เรียนวันนี้เรียนรู้ได้อะไรบ้างหนูรู้สึกอะไรยังไงบ้างซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้เราจับอาการของลูกได้ค่ะ
เรียกว่าวิกฤตก็กลายเป็นโอกาสได้นะคะ
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
ค่ะคำถามสุดท้ายแล้วค่ะคุณหมอคะเด็กเล็กๆค่ะปล่อยให้เรียนออนไลน์ในห้องอยู่คนเดียวอยู่เองเนี่ย อันตรายไหมคะ
อันตรายแน่นอนค่ะเพราะว่าเด็กๆเองเนี่ยความสมาธิก็ยังไม่ค่อยดีค่ะแล้วก็ถ้าชั่วโมงนั้นเป็นเป็นเรื่องที่เรียนยากแน่นอนไม่อยู่ในจอแน่นอนค่ะแล้วก็เด็กๆสมัยนี้เขาไม่ได้เรียนจอเดียวนะ เขาจะเรียนหลายๆจอเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆสามสิบนาทีค่ะคุณพ่อคุณแม่ต้องเข้าไปดูนิดนึงค่ะว่าตอนนี้
เข้าไปสังเกตการหน่อยนึง
ลูกเป็นยังไงบ้างต้องการความช่วยเหลืออะไรไหมนะคะเพราะว่าความสนใจของเด็กมักจะหลุดได้ค่อนข้างง่ายนะคะยี่สิบนาทีเนี่ยถือว่าโอ้สุดยอดแล้ว
ที่สุดแล้วค่ะค่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ไม่แนะนำให้ไปนั่งอยู่ข้างๆตลอดเวลาเพราะเด็กๆเองเนี่ยแทนที่จะได้เรียนรู้จะเป็นพ่อแม่ ได้เรียนเองนะคะ
อาจจะต้องเวียนเข้าเวียนออกเข้าไปดูบ้างเอาน้ำไปให้เอาขนมไปให้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ใช่ทุกสามสิบนาทีถูกค่ะ ค่ะค่ะ
ให้เขาไม่รู้สึกเหมือนกับพ่อแม่เข้ามาควบคุม่
ใช
ค่ะเพราะว่าดิฉันประสบกับตัวเองเลยหลานค่ะ
ใช่ค่ะ อืมอืม
บอกไม่ต้องมาคุมเขาเรียน
ใช่ใช่ความรู้สึกอึดอัดตรงนี้จะมีค่ะอืม
เขาจะรู้สึกแบบนั้น ค่ะค่ะโอ้วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะดิฉันเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ชมรายการของเราเนี่ยคงจะรู้สึกว่าการเรียนออนไลน์เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากนะคะแล้วเราก็จะคืนเด็ก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกลับไปสู่สนามการเรียนของเขาอีกครั้งหนึ่งค่ะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมัทุรดามากๆเลยค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับรายการในวันนี้ค่ะเพราะว่าเราได้ข้อคิดดีๆว่าพ่อแม่ผู้ปกครองและคุณครูควรจะต้องปรับตัวอย่างไรในภาวะที่จะต้องกลับไปสู่วิถีปกติใหม่ค่ะอย่างน้อยเนี่ยการเรียนออนไลน์ของเด็กๆเด็กๆจะไม่ต้องโดดเดี่ยวที่จะเรียนคนเดียวค่ะวันนี้คิดว่าความรู้และความเข้าใจที่ได้จากทางรายการน่าจะนำไปปรับใช้ได้นะคะติดตามชมรายการวัคซีนใจได้ค่ะทุกวันเสาร์ หกนาฬิกายี่สิบนาทีจนถึง หกนาฬิกาสามสิบนาทีทาง ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ค่ะและก็ติดตามทาง Facebook Fanpage วัคซีนใจนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
หาทางใจ มีทางแก้ไข จะเครียดจะเหงาจะเศร้าหรืออ่อนล้าสับสนวุ่นวายมากมายปัญหา มีทุกข์ทนใจ ระบายออกมาชีวิตมีค่า แวะมาเติมวัคซีนใจ